ชุดไทย
อาหารไทย
อร่อยไหม
อร่อยมาก
เพราะเป็นฝีมือคน
ไม่
ชุดไทย ขนมไทย
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
การสืบสาน วัฒนธรรมไทยนะครับมีได้หลายทางนะท่านนะ แล้วทางหนึ่งก็คือเนี่ย การบวชนาคการบวชพระเนี่ยนะ ท่านคิดว่าสิ่งเนี้ยวันนี้เยาวชนรุ่นใหม่ของเราเนี่ยละเลยนะบางคนไม่บวชไม่อะไร ท่านจะช่วยตรงนี้ได้อย่างไรครับท่านครับ
ค่ะในเรื่องของการบวชพระปัจจุบันนี้นะคะ ก็เป็นที่ที่น่าเป็นห่วงมากนะคะเพราะว่า เยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยไม่นิยมบวชพระนะคะก็ไม่ มันมีหลายวิธีที่จะช่วยนะคะแต่ว่าก็มันก็ยากเหลือเกินนะเนาะต้องบอกเลยว่ายากมากการที่คุณนพพรบุญแพรหรือที่เรียกกันว่าคุณกบนะคะซึ่งเป็นเจ้าของริเช่ฟาร์มได้จัดโครงการนี้ขึ้นมาก็เราก็ดีใจมากเลยนะคะรีบรับปากทันทีที่จะมาเป็นประธานในวันนี้นะคะเพราะว่าประเพณีนี้ แทบจะไม่มีใครทำแล้วนะคะ ก็ต้องขอยินดีกับคุณกบหรือคุณนพพรบุญแพรบ้างนะคะที่ได้จัดพิธีนี้ค่ะใครที่บุตรหลานได้บวชเนี่ยก็จะบอกว่าได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์อะไรประมาณนั้นนะคะเพราะนั้นตรงนี้นะคะก็การที่คุณกบได้จัดงานตรงนี้ขึ้นเนี่ยก็คิดว่าคงจะมีวัยรุ่นอีกหลายคนนะคะที่ได้เปลี่ยนใจที่เมื่อถึงเวลาบวชแล้วเนี่ยจะยอมให้ผู้ปกครองเนี่ย บวชให้อย่างน้อยเนี่ยการที่จัดงานในครั้งนี้มีคนที่จะคิดกลับใจมาบวชอีกสัก 3-4 คนก็ยังดีใช่ไหมคะ
ต้องถามคุณทศพลหิมพานต์นะครับตอนนี้ท่านก็เป็นหมอทำขวัญอีกคนหนึ่งที่เลื่องชื่อ ถามว่าทำไมก่อนที่จะมีการอุปสมบทเราต้องทำขวัญนาคครับ
ครับก็คือ อยู่ที่ว่าเจ้าภาพเนี่ยเขา ต้องการที่จะทำขวัญนาคหรือเปล่านะครับคือประเพณีตรงนี้เราสืบสานมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาลเนาะนะฮะบางคนเขาก็บวชมีพระเทศสอนธรรมดาบางคนเขายึดหลักประเพณีโบราณโบราณเขาก็มีทำขวัญนาคเพื่อที่จะ สร้างสีสันให้มีความสนุกสนานนะครับแล้วก็โดยเฉพาะให้เจ้านาคได้รู้ซึ้งถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับกล่าวย้อนอดีตตั้งแต่ มากำเนิดยังไงเรากล่าวกันแบบโบราณโบราณเลยมากำเนิดมาจากไหนเป็นผีพุ่งใต้มาอะไรเงี้ยกล่าวแบบนั้นเลยแล้วก็ มาจุติในครรภ์ของมารดาเนี่ยนะครับเสร็จแล้ว มารดามีตั้งครรภ์มาเนี่ย1 2 เดือน3 เดือนจนถึง9 เดือนกว่าจะคลอดในความลำบากลำบนของพ่อแม่ไอ้ของแม่มีมากน้อยกันเพียงไหนอย่างไร ไล่กันเป็นเรื่องเป็นราวกล่าวให้เจ้านาคได้รู้ซึ่งถึงคุณพ่อคุณแม่ ท่านมีความทุกข์ยากแค่ไหนกว่าที่จะเลี้ยงเรามาจนเติบใหญ่กว่าจะได้บวช ใช่ครับ
นาคบางคนคุณทศพลคงจะเห็นนะฮะถึงขนาดหลั่งน้ำตาเมื่อสอนกันถึงตรงนี้
ฮะ ครับก็คือ เอาก็จะมีการถ้าเกิดนาคดื้อๆหน่อยส่วนมากจะเป็นอย่างเงี้ยถ้าเกิดดื้อๆนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วให้นอนหนุนตัก แม่อะไรเงี้ยก็สอนก็นาคก็จะซึ้งนะครับก็อาจจะ ลำลึกนึกถึงอาจจะมีดื้อมีซนไม่เชื่อฟังพ่อแม่เป็นเรื่องมาราว
ครับ
ก็มีร้องไห้ก็มีอยู่เป็นบ่อยๆ นะครับ
ได้
ซึ่งก็อาจจะ ลำลึกนึกถึงเมื่อครั้งตอนโตมาเริ่มโตมาอะไรมาเนี่ยนะสร้างความหนักอกหนักใจเถียงพ่อเถียงแม่บ้างอะไรบ้างเงี้ย
ครับ
นาคบางคนก็ลำลึกนึกถึงนาคก็ ร้องไห้ออกมาบ้าง
เรา ซาบซึ้งในคำสอนแล้วก็การทำขวัญนาค มากน้อยแค่ไหนเข้าใจแค่ไหนครับ
ก็ อยากทดแทนบุญคุณพ่อแม่ด้วยครับ ส่วนผมก็ อยากล้ำลึกสืบสานประเพณีไทยอะครับ
หวังว่าจะได้อะไรตรงนี้กับการบวชกี่วันครับ
บวช17 วันครับ
17 วันเนาะ
ครับ
ก็คงได้สิ่งที่ต้องการไม่มากก็น้อยเนาะ
ครับ
เขาบวชนาคที่วัดอะไรนะฮะวัดอะไร วัดพิกุลงาม นี่เราก็ต้องเลือกรำนะ รำมาคนรวย และรำก็สาวหน่อย นะครับ เป็นความงาม วัฒนธรรมไทย นะครับ พี่น้องมาร่วมขบวนกลองยาวประยุกต์นะ ก็มีการ ค้ามนุษย์มาแล้ว สมัยชูชกนี่ชูชก เอากันหาชาลีไปขาย แสดงว่าการค้ามนุษย์มีมาแต่โบราณโบราณแล้วนะครับ และด้วยการละเล่นแบบไทยๆม้าก้านกล้วยขยกหน่อย ให้เด็กขี่นะผมขี่ไม่ได้เขาห้ามขี่เดี๋ยวม้าตาย <laughs> กะโหลกกะลาการเล่นแบบเดิมๆนะครับ ของเด็กไทยก็ถูกนำมาใช้ในขบวนนี้นะ ก่อนที่เข้าบวชนะอันนี้ก็ หมอนพระเนาะ หมอนพระ ต้นเทียนนะครับอันนี้อาถบริขารที่ พี่น้อง ญาติเครือญาตินะครับนำไป แล้วก็ขบวนนาคขบวนนี้นะครับถือว่าประหยัดพลังงาน เพราะเดินเอา <laughs> เดินเอา โอ้อันนี้สบายเลยแล้วก็ประหยัดพลังงานเนาะเพราะเป็นรถไฟฟ้า
Low carbon ค่ะ
โลคาร์บอนอันนี้ขอเทวดามาใช้วันหนึ่งนะครับ วันนี้นาคสละทุกอย่างนะ แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนผมก็คือ นาคใส่แว่นดำ อันนี้พ่อนาค
ครับผม
พ่อนาครู้สึกไงบ้างครับวันนี้ลูกชายได้บวช
ปลื้มปิติครับผมเนาะเป็นลูกคนแรกครับผมก็มีความรู้สึกว่าปิติครับผมวันนี้ถือว่าเรื่องงามยามดีครับผมได้โอกาสครับผมก็ตามประเพณีครับผมครับผม
เนาะ ครับ นะ คือคนรุ่นใหม่เนี่ยปัจจุบันนี้ไม่ค่อยที่จะได้บวชได้เรียนกันเนาะ
ครับผม
แต่นะวันนี้เขาก็บวชให้เรา
ครับ
เป็นปลื้มนะ
ครับผมปลื้มใจครับเป็นปลื้มเลยครับ
รุ่นแม่เหรอ
ครับผม
เป็นไงบ้างแม่ ลูกได้บวช
ปลื้มใจมาก
นะครับ มาร่วมบุญบวชพระเนี่ยจะได้อะไรบ้างครับยายครับ
จ้ะถ้าตั้งใจก็คงจะได้นิดๆหน่อยๆ
เนาะเป็นสิ่งดีนะยายนะ
จ้ะ
อันนี้คือซอฟต์พาวเวอร์ไป ซอฟต์พาวเวอร์กลองยาวของไทย คณะ พรชัย ของจังหวัดชัยนาทนะครับ เขามาแห่ ในกลองยาวปัจจุบันเนี่ย มันก็ต้องประยุกต์ ให้สมกับยุค มนุษย์ยังมีเทคโนโลยีมนุษย์ยังมี GI เข้ามาช่วย กลองยาววันนี้นะครับ แทนที่จะมีแต่ กลองยาว แทนที่จะมีกลองยาวนะ เขาก็มีไอ้กลองประเภทนี้นะครับ กลองที่ใช้โยธวาทิตมาช่วย มี นี่ เหมือนคล้ายๆออร์แกน นะครับ เรามีเครื่องขยายเสียงเข้ามาช่วย <laughs> เพื่อให้เกิดความมัน
แล้วขอกล้วยใหม่กล้วยหนึ่งนะครับ เอาตังมาเลยตังออกมาเลยดึงมา เอาใส่ลงไปเอาใส่พานไปแล้วกราบสามครั้งครับ แล้วกราบสามครั้งแล้วขอกล้วยใหม่กล้วยหนึ่งนะครับ เอาขึ้นไปไหว้อุปัชฌาย์พระประธานในโบสถ์นะครับ
ดีค่ะ ดีใจด้วย ดีใจกับครอบครัวเขาด้วยนะคะ <laughs> ที่บุญเต็มเลยค่ะ
ก็ปลื้มตันใจปลื้มกับหลาน <laughs> เป็นหลานชายค่ะ
เพราะว่าเป็นเพื่อนเพื่อนไอ้สนิทกันก็ย่าเขา แล้วก็เด็กๆนี่ก็เคยสนิทกันมาแต่ก็เล็กก็ขายของมา40 กว่าปีแล้ว ดีใจเลยหยุดขายของไง นี่แหละ อยู่จังหวัดนี้อยู่อำเภอมโนรมนี่เนี่ยอยู่ท่าเอก ห่างบ้านเขาไปไม่หนักไม่ไกลอ่ะ คนในหมู่บ้านนี่เนี่ย มาร่วมงานตื้นตันใจ
ปลื้มใจจังเลย ได้เต็มๆเลยช่วยงานเต็มๆเลย
ดีอกดีใจเมื่อได้ไปเมืองชัยนาทเมืองนี้เด่นดีสะอาดโอ้ชัยนาทอยู่ภาคกลาง ผู้คนใจดี มาเซ่ไม่มีอ้างว้างมาเลยมาเลยภาคกลางเมืองชัยนาทของเรา สนุกสุขีสนุกดีที่เมืองชัยนาทเมืองนี้เด่นดีพังงาดโอ้ชัยนาทเขื่อนเจ้าพระยา สนุกจริงหนอพ่อแม่ไม่ต้องมาหา สนุกที่นี่ทุกชีวาสนุกชัยนาที่เมืองชัยนาท
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง